บ้านวังลึกหมู่ที่ สี่ ตำบลนาพูน อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ มีพื้นที่ทั้งหมด สี่พัน ไร่ พื้นที่การเกษตร หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ไร่ ครัวเรือนทั้งหมดจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบสอง ครัวเรือน ครัวเรือนเกษตรกรจำนวน สองร้อยสามสิบแปด ครัวเรือน มีแหล่งน้ำที่สำคัญ สาม แห่ง มีสินค้าเกษตรที่สำคัญจำนวน สี่ ชนิด ได้แก่ ส้มเขียวหวาน ข้าว มะนาว และสุกร จากการประชุมคณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ระดับอำเภอครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอวังชิ้น โดยมีนายอำเภอวังชิ้น เป็นประธานในการประชุม จึงได้คัดเลือกสินค้าส้มเขียวหวาน เป็นสินค้าที่ต้องการพัฒนาสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรและคนในชุมชน จึงได้มีการจัดเวทีวิเคราะห์และทบทวนแผนพัฒนาหมู่บ้าน พบว่าหมู่บ้านวังลึกมีจุดเด่นในการผลิตส้มเขียวหวานให้มีคุณภาพ รสชาติอร่อย สามารถรวมกลุ่มกันได้อย่างเข้มแข็ง และมีการจัดตั้งเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ส้มเขียวหวานหมู่สี่ ตำบลนาพูน มีการพัฒนาคุณภาพ และได้รวมกลุ่มกันจำหน่ายผลผลิตมาจนถึงปัจจุบัน รวมไปถึงมีเกษตรกรต้นแบบ Smart Farmer ด้านการผลิตส้มเขียวหวานอินทรีย์ และส้มเขียวหวานปลอดภัย จี เอ พี เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกรทั้งในและนอกพื้นที่ โดยผลจากการวิเคราะห์ศักยภาพของพื้นที่ จึงมีแผนงานที่สำคัญในการขับเคลื่อน คือโครงการส่งเสริมการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตส้มเขียวหวานให้มีคุณภาพและได้มาตรฐาน โครงการส่งเสริมการสร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้าเกษตร ส้มเขียวหวาน และโครงการส่งเสริมการเพิ่มช่องทางการตลาดและประชาสัมพันธ์เชื่อมโยงตลาด ซึ่งมีความต้องการสนับสนุน การส่งเสริมถ่ายทอดความรู้ การผลิตส้มเขียวหวานให้มีคุณภาพและได้มาตรฐาน แหล่งน้ำเพื่อการเกษตรและปัจจัยการผลิต การถ่ายทอดความรู้ส่งเสริมการแปรรูปส้มเขียวหวาน พัฒนาผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ รวมไปถึงแหล่งงบประมาณการจัดงานประชาสัมพันธ์ส้มเขียวหวาน และของดีเมืองแพร่ เป้าหมายสูงสุดของการพัฒนาเพื่อเพิ่มรายได้ที่มั่นคงให้กับเกษตรกร สร้างความเป็นอยู่ที่ดี และผู้คนในชุมชนมีความสุข ผลที่คาดว่าจะได้รับจากการดำเนินงานตามแผนดังกล่าวคือ เกษตรกรสามารถผลิตส้มเขียวหวานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลผลิตมีคุณภาพและตามมาตรฐาน ตรงตามความต้องการของตลาด สามารถนำความรู้ด้านเทคโนโลยีการจัดการผลผลิตหลังการเก็บเกี่ยว และการแปรรูปไปใช้ได้ และสามารถเพิ่มช่องทางการตลาด มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น สร้างความมั่นคงให้อาชีพ และสืบทอดให้กับลูกหลานต่อไปได้